สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับ
เดี๋ยวมา พอหอดช่วงเฮาสิไปแจกของเนาะ
แม่นครับ
เอาพัดมาหมาเฮาไปแจกไปเฮ็ดโรงทานอยู่ วัดเนาะจ้ะงานประชุมเพลิงเจ้าอาวาสวัดเนาะ
แม่นครับ
เจ้าอาวาสวัดสิหลวงพ่อสนมเพิ่นบวชอยู่เนาะจ้ะ เดี๋ยวจังไปพอกันอีกเทื่อนึงอยู่วัดเด้อจ้ะเดี๋ยวบาลังสนงพาพี่พาน้องเฮาไปแจกพัดมาหมาเนาะ
แม่นครับ
ไปเอาบุญนำกันอีกรอบสองเด้อจ้ะ
ครับ
แก้วพัน
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่
ว่าร้านไปหาหม่องจอดรถเด้อครับกลับเข้ามาสานงแจกจนสิเบิดครับ
และนายนิยมแก้วคำผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม
หม่องจอดรถบ่มีเลยครับ
นิตยาดวงสนิทเกษตรวิจิตร
ครับ <laughs>
สำนวนแก้ว นิคมแก้ว
เอามาก็แจกไปเรื่อยๆเนาะครับ เพราะว่าพี่น้องเขาก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ ทางนี้ก็เป็นอีกสุ่มหนึ่งครับอยู่ทางหน้าก็มีอีกสุ่มหลายๆสุ่มครับ ที่ คณะกรรมการเพิ่นจัดตั้งโต๊ะไว้ให้ เป็นโต๊ะแจกโรงทานครับ
นางสาวพิพาดาดวงมาลัยนะครับ นางสาวสรัญกรวิจิตรพันธ์ ผู้ช่วย นายนิยมแก้ว
เดี๋ยวเราจะพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่ง
คนเดียวเข้ามาคนเดียว
รอบๆวัดเนาะ
กราบนิมนต์ พระครูพิมลธรรมสถิตเจ้าวาดวัดบ้านยาง พระครูโสภิตธรรมธานีเจ้าวาดวัด
อืม
ปากกุดหวายเจ้าที่การอนุวัฒน์อินทปัญโยเจ้าคณะตำบลใสสะอาดเขตหนึ่งพระครูปลัดวีรพงศ์กิติวีรโรเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะจังหวัดอุบลราชธานีทั้งสี่รูปพิจารณาผ้าบางสุกุลของนิมนต์ครับ
เอาเลยครับเอาเลย นะ
ขอเรียนเชิญนายวิชัยนวลจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่นายบรรยูศรียาเย็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้านายชนะชัยอารีวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบหกและนายทศพลกาลีพันธ์ผู้ใหญ่บ้านศรีไทย นายวิชัยนวลจันทร์นายบรรยูศรียาเย็นนายชนะชัยอารีวงศ์นายทศพลกาลีพันธ์
กราบนิมนต์พระครูวชิระธรรมาวุฒิเจ้าวาดวัดหน ตำปุ พระครูบนศรีปากาเจ้าวาดวัดบ้านแพ พระครูสังวรธรรมนิ
นี่มี
เพลิงพระราชทานตามลำดับขอเชิญด้านหน้าเมรุณตอนนี้เลยครับผม
เด้อครับขบวนเพิ่น เพิ่นมาทำพิธีเนาะครับ
เรียนเชิญนะครับทุกท่านที่ได้เทียบเชิญไว้แล้วนะ
นี่คือชุดพราหมณ์ชุดอันเพิ่น
นะครับ ข้าราชการแต่งกายชุดปกติขาวทุกท่านเลยนะที่ได้เทียบเชิญไว้แล้วนะครับผม
เพิ่นบาลานก็บ่ฮู้ประวัติเพิ่น เฮ็ดจั่งใดเนาะครับนี่ คือพี่น้องเพิ่นเว้า
ศิษยานุศิษย์ พุทธศาสนิกชนนะครับ
บาลานฟังว่า
ที่
ครับ
ให้เกียรติแต่งกายด้วยชุดปกติขาวนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เพิ่นมาชุดคณะพราหมณ์เพิ่นนี่สิมาฆ่านกมายิงนก ครับ นกหงส์เนาะครับถ้าเพิ่นยิงนกฆ่านกบ่ได้เพิ่นก็สิบ่มี พิธีประชุมเพลิง ของหลวงพ่อเฮาเนาะ บาลานก็ยังบ่ทันรู้กันครับเดี๋ยวบาลานก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสิเสร็จพิธีเนาะครับ
วางดอกไม้จันทน์เรียบร้อย ก็จะได้เจริญพรในส่วนของชุดปกติขาวและชุดกากีขึ้นวางดอกไม้จันทน์จากนั้นจะพักไว้ สักครู่จะพักไว้นะครับหลังจากที่ชุดปกติขาวและชุดกากีขึ้นวางเรียบร้อย จะพักไว้เจ้าหน้าที่ จากหน่วยการพิธีการศพได้รับพระราชทาน จะได้เปลี่ยนจากหีบเชิงชายลงสู่หีบใน จากนั้น เจ้าหน้าที่ที่จัดสร้างเมรุพิเศษจะได้ประกอบพิธีในการ ฆ่านกหัสดีลิงเสร็จเรียบร้อย ญาติโยมทั่วไปจะได้วางดอกไม้จันทน์ตามลำดับขออนุญาตได้กราบเรียนและแจ้งไว้ตามลำดับดังนี้
นี้นะครับก็เป็นขบวนของนางสีดา ที่จะนำมา ฆ่านกหัสดีลิง ซึ่งวันนี้นะครับก็ กับผมนายวรการตาเอียม และ พระมหาปกรณ์ชินวโรได้เป็นผู้บรรยายเกี่ยวกับที่มาและพิธีกรรมการฆ่านกหัสดีลิงในวันนี้ครับ
ก็ เจริญพร ขบวนที่กำลังเข้ามาก็จะเป็น ขบวน ของนางสีดาซึ่งเป็นผู้ฆ่านกหัสดีลิง เสียงสนั่นครั่นครื้น ตามธรรมเนียมแบบโบราณ ซึ่ง คณะช่างที่ได้มาสร้างนกหัสดีลิงประกอบพิธีกรรมในวันนี้ก็เป็นจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นเมนกที่งดงามนะเสียงนะ หลายท่านก็อยากจะรู้ว่าทำไมต้องได้ทำนกหัสดีลิง สำคัญยังไงเสียง
ก็สำหรับเมรุนกหัสดีลิงนะครับเป็นเมรุที่สร้างขึ้น เพื่อใช้สำหรับปลงศพ ผู้มี ความสำคัญของเมือง ตั้งแต่ในอดีตแล้วก็เป็น เมรุที่ใช้สำหรับการปลงศพพระเถรานุเถระที่มีความสำคัญ กับบ้านเมือง ในอดีตนะครับสำหรับพิธีการฆ่านกสำหรับการปลงศพด้วยเมรุนกหัสดีลิงก็จะมีการ ใช้สำหรับสร้างในเมรุ ของเจ้า ผู้ครองเมือง วีระบุตร เจ้าเมืองศรีสะเกษเจ้าเมืองพะเยา เจ้าข้าราชวงศ์
ก็พระมหาเถระผู้ใหญ่ เดิมเนี่ยเคยเป็นพระเถระเป็นอิสระที่จากการพระหลักธรรมพระสงฆ์ผู้ปกครองเมืองแต่ตอนหลังสมัยหลังมาท่านก็อนุโลมกับพระที่อยู่กรุงบาบูเป็นพระเถระชุมชน หัสดีลิงเนี่ยก็จะเป็นนกวิเศษ ตามคติของสัตว์หิมพานต์ ซึ่งได้มีการสร้างขึ้นในอาณาจักรล้านนาก็ดีหรือล้านช้างก็ดีแล้วก็ได้สืบทอดมาจากเมืองอุบลราชธานี ตั้งแต่ตั้งเมืองอุบลก็ ร้อยเอ็ดซึ่งคนเมืองอุบลที่มีชื่อเสียงของเราก็คือพ่อช่างคำหาแสนงามเป็นผู้ที่ได้ รักษาฝีมือช่าง แล้วก็ได้สืบทอดมายังท่านพระครูศรีธรรมโกวิท ครั้งนี้ก็ได้เป็นการนำเอาฝีมือช่าง ที่เมืองอุบลที่ได้ไปตกยังจังหวัดร้อยเอ็ดกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับและในการปลงศพในคราวนี้นะครับก็ได้นำเอา ช่าง ทำเมรุนกหัสดีลิงจากวัดบ้านดอนเกลือ โดยมีการนำโดยพระครูสิริธรรมโกวิทหลวงพ่อสอทองสิริธรรมโมเจ้าคณะอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ได้มา สร้างเมรุที่เราได้ปรากฏเห็นนะครับซึ่งเมรุรูปนกหัสดีลิงนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นนัยยะ เป็นการ ส่งที่บ่งบอกถึงการให้ความสำคัญการเคารพนับถือ พระมหาเถรานุเถระ ซึ่งมี ความสำคัญต่อชุมชน โดยเมรุนกหัสดีลิงนั้น จะเป็นเมรุที่ครอบด้วยบุษบก บนหลังนกจะปรากฏ เป็นหีบศพหรือเรียกว่าหีบแอลยอดทรงนพสูรซึ่งเป็นหีบที่คนในสมัยโบราณนะครับใช้บรรจุศพ ในอดีตนะครับที่เราเห็นเป็นรูปเป็นโลงศพที่ตั้งอยู่บนหลังนกนั้น อดีตเคยบรรจุศพจริงๆมีช่องสำหรับให้มีการปิดทอง จะมีทางขึ้นนะครับซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการ ลดในส่วนนั้นลงไป คงเหลือไว้แต่ ศพท่านที่บรรจุไว้ภายในตัวนกหัสดีลิง เมื่อถึงเวลาก็จะมีการประชุมเพลิงจริงในเวลาค่ำคืน
ในสมัยโบราณเนี่ยก็ เมืองอุบลเราก็สืบทอดกันมาก็จะบอกเล่าว่าพระพระตาเนี่ยเป็นผู้แรกที่ได้ปลงศพนกหัสดีลิงแล้วก็สืบทอดมาถึงทุกวันนี้ในวรรณกรรมอย่างพื้นเมืองอุบลก็จะได้เขียนเล่าไว้นะตาเซียนเราก็ได้เล่าให้ฟัง
การปลงศพ ด้วยเมรุนกหัสดีลิงนะครับในเมืองอุบลปรากฏในวรรณกรรมพื้นเมืองอุบล ตั้งแต่การ เผาศพปลงพระศพเจ้าเมืองอุบลก็คือพระวรพตาซึ่งเป็น วรรณกรรมที่มีการกล่าวถึงการใช้เมรุที่เก่าแก่ที่สุดนะครับใช้เมรุนกหัสดีลิงก็มีการกล่าวว่า เขาก็พากันเต่า เต็มห้องเสียงสนั่น จัดแจ้งตั้งเมฆกว้างกลุ่มสีเมือง ต่างจาหีบูห้าเก่ามีมาก นกหัสดีลิงแต่เดิมดาผุน บอฮอนลืมเหตุเข่าของเก่าปางพระตา ทั้งข้าวพะวอกอมาเดิมเข่า สร้างเขาลงมือสางทำพระเมรุละสวัสดิ์เศรษฐทรัพย์ทำทองฟังไว้สีแจ จักสารสอยปูนเป็นตาคล้าย ซีหอบด่านพระเมรุตั้งวางกลาง ที่เราเห็นเป็นรูปเมรุนกหัสดีลิงนะครับก็จะมีการประดับประดาด้วย ฉัตรพระโกศวิชนีต่างๆเป็นการแสดงความเคารพ ต่อผู้ที่วายชน ซึ่งจะได้มีการประชุมเพลิงในวันนี้นะครับ
นกสัตว์ดีลิงเนี่ยหลายๆที่ก็สร้างกันแต่เมืองอุบลเราเนี่ยสำคัญอย่างมากเลยเพราะต้องใช้นางสีดาฆ่า นางสีดาเนี่ยเป็นไผ่เนาะ
เรียนพระคุณเจ้านะครับนางสีดานั้นเป็นหญิงชาวเมืองตักศิลา มีความสามารถด้านอาวุธ สามารถยิงแกลงธนูเกาทัน ดาบง้าว นางนั้นมีความสามารถในการใช้ศิลปาวุธต่างๆในคราวหนึ่งนั้น มีเมือง เมืองหนึ่ง ซึ่งพระราชา ได้สิ้นพระชนม์ลงพระมเหสี จึงมีการที่จะ ถวายพระเพลิงในการแจ้งอยู่แล้วแต่ในคราวนั้นเองได้มีนกหัสดีลิง บินมาคาบโฉบเอาพระบรมศพไป ในตอนนั้นเองครับ พระมเหสีก็ตื่นก็มีการถวายพระเพลิงปลงศพพร้อมกันทั้งพระบรมศพและตัวนกหัสดีลิงพร้อมปราสาท จึงเป็นที่มาเป็นตำนานที่เมืองอุบลเราได้มีการ ให้มีมีการให้นางสีดานั้น
โลกออกมาหยังโลกออกไปข้างนอกไหม
ขบวนเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างขบวนนางสีดา
ขบวนนางสีดานะครับก็จะประกอบไปด้วยนางระบำลำฟ้อน พลทหาร กล้าพลทหารถือหอกดาบมีเครื่องคายนางสีดา ซึ่งวันนี้เราก็จะเห็น มีเหล่าทหารพร้อมพลโยธายกทัพกันมาเครื่องดนตรีมหรทึก ฉาบกองปี่ซอ เสียงดังสนั่นเมืองเพื่อที่จะเป็นการข่มขวัญให้นกหัสดีลิงนี้ กลัวและ ยอมเสียให้นางสีดาไปฆ่า ซึ่งตอนนี้นะครับ ตอนนี้พระยา เสนานะครับ เอกชัย เจริญศรีธนูกูลได้เป็นผู้ชี้เป้าให้นางสีดาแล้วว่า บัดนี้ได้สัญญาณแล้วขอให้นางสีดา จงไปฆ่านกหัสดีลิง เพื่อประโยชน์สุขของชาวเมืองด้วยเถิดพระยาค่ะ โอมสิทธิวสัทธิเป็นดาบดามแก้วอาจหวังตนพระมุมุสันโธมาเสกใส่แล้วเป็นดาบดามแก้วแก่นเล็กแดงอิกะอิติเวทิสหพิติ อังอังอวะสหเพอ บัดนี้นะครับนางสีดา กวักไข่ดาบ เพื่อที่จะลวงสายตานกหัสดีลิง พร้อมทั้งที่จะเล็งเป้าในการที่จะนำดาบ ไปแทงที่ทรวงอกนกหัสดีลิงให้ตายเสียในกาลบัดนี้ บัดนี้นางสีดา ก็ได้นำดาบแทงไปยังนกหัสดีลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นกหัสดีลิงนั้นร้องด้วยความโอดครวญเจ็บปวด เหล่านางเสนีทั้งหลายนะครับก็เอาดาบหอกง้าวไปแทงเพื่อที่จะให้นกหัสดีลิงนั้นได้ตายอย่างสนิท มีเลือดโลหิตไหลออกมาตามที่ท่านเห็นณบัดนี้ครับ เมื่อนกหัสดีลิงได้ตายลงแล้วก็จะขี้ออก เป็นขนมเป็นผลไม้ เป็นเงิน อยู่ตรงท้ายนกหัสดีลิงนะครับท่านใดต้องการที่จะเอาขี้นกหัสดีลิงนะครับ ก็ เรียนเชิญ ไป รับเอาเลยนะครับอาจจะชุลมุนหน่อยเรา